สวัสดีครับ พบกับ JK Jackie Channel ควันหลงหลังจากทีมชาติไทยประเดิม สาม คะแนนแรกในฟุตบอลเอเชียนคัพอย่างงดงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมกับ สาม คะแนน อย่าลืมนะครับเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ทีมที่ได้ สาม คะแนนแล้วเข้ารอบก็มีนะครับ ก็ก็คือคีร์กิสถานที่แพ้เราวันนี้นั่นแหละ แต่ว่าการเริ่มด้วย สาม คะแนนแล้วยังเหลืออีก สอง แมตช์เนี่ย มันก็ทำให้เรามีต้นทุนที่ค่อนข้างจะแหมยอดเยี่ยมเลย มีต้นทุนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยโอกาสที่จะเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูง แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องรอดูผลคู่ซาอุดีอาระเบียกับโอมาน ซึ่งผมทำคลิปนี้ก่อนที่คู่ซาอุกับโอมานจะลงสนาม เราก็ยังไม่ทราบสถานการณ์ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาดีใจกับชัยชนะที่ยอดเยี่ยมนะครับของทีมชาติไทยภายใต้การทำงานของมาซาดะมาซาทาดะอิชิอิกันก่อนนะครับอ่ะก่อนที่เข้าเรื่อง Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ เพราะว่าทาง YouTube ก็แจ้งมาแล้วว่า เดี๋ยวประมาณปลายเดือนจะ <laughs> แบ่งการเป็น partner ให้นะครับก็นะครับก็ได้ได้ได้ส่วนแบ่งบ้างแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นสมาชิกก็ก็สัญญานะครับว่าจะพยายามสร้างสรรค์งานเชิงคุณภาพในเรื่องของกีฬานะครับ ก็ไม่ใช่แค่ฟุตบอลหรอกผมก็จะไปอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยเป็นกีฬาชนิดอื่นๆนะครับ แต่มาว่ากันที่เบื้องหลังทีมชาติไทยอิชิจัดตัวก่อนเลยดีกว่าเริ่มแรกก่อนลงสนาม เมื่อวานนี้ผมก็คาดผิดไป สาม คนแต่จริงๆมันมีข่าวหลุดออกมาครับก็คงหลุดจากบรรดารายกลุ่มอะไรนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับผมเนี่ยผมถือนะเรื่องนี้เป็นมารยาทนะครับเรามันเป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องของภายในก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่แต่ไม่ได้มาบอกว่าผมคาดผิดอะไร เราจะไปไปวิจารณ์เขานะอ่ะเอาอย่างนี้ เอาที่อิชิจัดเลยโอ้โหต้องชมเลยว่าเขารู้จักนักฟุตบอลไทยอยู่แล้วอันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยทราบดี แม้ว่าจะมีการเตรียมทีมค่อนข้างน้อยกว่าคีร์กิสถานในคีร์กิสถานนี่ก็เตรียมทีมก็เกือบสี่สิบวันนะ <laughs> เยอะกว่าเราอีกแล้วอุ่นเครื่องไปสี่แมตช์นะครับแต่ดูจากการเล่นเนี่ยก็แหมจริงๆก็เตรียมเยอะถูกแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากการเล่นแล้วมันไม่ค่อยจะเป็นเอเชียกลางเท่าไหร่นะครับแต่ว่าว่ากันของเราก่อนดีกว่าอิชิก็เลือกนักเตะที่เป็นเด็กเก่าที่เขาเคยคุมตั้งแต่สมุทรปราการแล้วก็บุรีรัมย์เนี่ยในทีมชุดนี้หกคนใครเป็นแฟนบอลไทยต้องรู้ว่ามีใครบ้างนะโอเคปฏิวัติคำไหม back four ตามคาดนิโคลัสมิเคลสันธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมคู่เซนเตอร์เนี่ยก็เป็นพรรษาหิมวิบูลย์แล้วก็เอเลียสดอลเลาะไม่ใช่กฤษดากาแมนที่ผมคาด ก็คงเป็นเรื่องของสรีระของพรรษาซึ่งก็เจอกับคีร์กิสถานก็ตัวใหญ่หน่อยนะครับไซส์แบบฝรั่งนิดหนึ่งแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลาง วีระเทพป้อมพันธ์กับพีรดลฉ่ำรัศมีนี่ชัดเลยนะครับ ตัวรุกสามคนกลางรุก ก็เป็น บดินทร์ผาลานะครับทางซ้าย ตัวเบอร์สิบคือ สุภโชคสาชาติและสุพนัทเหมือนตาน้องชายก็เป็นกลางรุกด้านขวาหรือปีกขวาก็ได้แล้วก็หน้าเป้าศุภชัยใจเด็ดนะก็ศุภชัยใจเด็ดเนี่ยทุกคนก็คาดเหมือนกันหมด เวลาบุกเชฟบุกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่เวลาที่คีร์กิสถานบิวอัพขึ้นมา ศุภโชคก็จะไป ไปไล่บอลไป press คู่กับศุภชัย ศุภโชคกับศุภชัยก็ press ก็จะเป็น สี่ สี่ สอง มีฟิลคู่กลางแล้วก็มีริมเส้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนคีร์กิสถานนะครับคุณผู้ชมก็ตามคาดเหมือนกันนะครับผิดไปสักตำแหน่งหนึ่งนะครับผู้รักษาประตูอ่ะมาเริ่มดูกันเลยผู้รักษาประตู โตโรยาเลยาเลฟนะครับซึ่งก็เป็นมือหนึ่งของทีมอยู่แล้ว ก็จะเล่นในระบบ เขาผังมาเนี่ยก็ในสนามเขาก็ยืน สี่ สี่ สอง นะ เออระบบการเล่นของด้านคีร์กิสถานนะครับ โตโกตาเยฟผู้รักษาประตูแล้วก็มี ซากินบาเยฟอักมาตอฟกับโกซูบาเยฟจะเป็นคู่เซนเตอร์ส่วนอูลูนะครับหรือซากินเยฟเนี่ยก็เป็นเป็นแบ็ค กองกลางมีอับดุลลักคานอฟ กับทางด้านดูชูเบคอฟปีกขวาก็เป็นคายเมิร์กและปีกซ้ายอาลีคูลอฟ ข้างหน้าก็เป็นคิมี่เมิร์กซึ่งเล่นอยู่ทัชเคนพักทกอร์ และก็โคโจนักเตะโอนชาติคนหนึ่งนะครับอ่า ก็ เกิดอะไรขึ้นกับเกมนะครับโดยเฉพาะเอาครึ่งแรกก่อน ก็เป็นเกมที่ต้องต้องยื้อกันสักแป๊บหนึ่งสร้างจังหวะของตัวเองประมาณ สิบถึงสิบห้า ที แต่ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ได้มอพอมองเห็นอะไรบางอย่างนะครับเรื่องของวิธีการเล่นของเรา แล้วก็ของฝั่งตรงข้าม โอเคความไม่แน่นอนของทั้งสองฝั่งมันก็จะพอมีอยู่ แต่ว่าทีมไทยเนี่ย จะดูอันตรายกว่าคีร์กิสถานในเรื่องของการโจมตีแดนสาม หนึ่งเรามีธีราทรที่วางบอลแม่น ลายหลังเขายืนห่างเขตโทษเมื่อไหร่นี้โดน วางตลบเลยนะครับนั่นก็ส่วนหนึ่งและการประสานงานของศุภโชคซึ่งเป็นเบอร์สิบ นะทุกคนก็นึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะมันจะจะเป็นเบอร์สิบหรือจะยืนทางซ้ายหรือจะยังไงนะครับแต่เขายืนเบอร์สิบแล้วเขาร่วมเล่นกับศุภชัยเล่นกับน้องเขาได้ดีในจังหวะที่ แทงให้ศุภณัฏฐ์หลุดไป มันคานสนั่นเลยเราสร้างโอกาสแดนสามได้ดีกว่าขณะที่คีร์กิสถานก็เล่นบอลตามทรงเขาหากจะออกก้างอ่ะ จะออกข้างให้ได้แต่มันออกไม่ได้ เพราะเชฟเกมรับเรายืนกันค่อนข้างดี แล้วก็ตัวมิดฟิลด์ริมเส้นของเราก็จะลงมาช่วยกัน เพื่อไม่ให้คีร์กิสถานเนี่ยไปถึงข้างหลังเส้นหลัง แม้ว่าจะแบ็คหรือปีกแล้วก็ cross เป็นจุดทีเด็ดเขา ซึ่งตรงนี้ถือว่าอิชิก็วางหมากไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราแดนสามเราทำได้ดี แล้วก็มีโอกาสเข้าไปยิงประตูนำก่อน แต่ศุภชัยล้ำหน้าแม่ศุภโชคลูกนั้นยิงชนเสาเข้าไปก็จบเรื่องนะ แต่ก็แหมก็ว่าไม่ได้ แล้วศุภณัฏฐ์ยิงชนคานอีกใช่ไหมคือคือมันเตือนละเตือนคีร์กิสถานว่าข้างหน้าลายเนี่ยของเราเล่นได้ดี แล้วก็แดนกลางเราก็ช่วยกัน press เพื่อที่จะแย่งบอลกลับคืน หรือทำให้คีร์กิสถานเล่นยาก คีร์กิสถานเล่นเกมไม่ได้เลย เอาคือเกมไม่ค่อยไปแดนสามของเรา มันจะเป็นเกมมันจะอยู่แดนสองแล้วก็ไปแดนไปแดนสามของคีร์กิสเองนะครับข้างข้างแดนรับของคีร์กิส มันก็เลยทำให้เรามีโอกาสได้ประตู ซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่แบ็คขวาพลาดด้วยทำให้บอลเนี่ยไปอยู่กับบดินทร์แต่บดินทร์ก็ตัดสินใจดีก็สไตล์เขาเลี้ยงตัดในนะตัดเข้าขวาแล้วยิงประตูก็ปัดไม่ดีนะฮะลูกนี้ปัดแล้วมันปลิ้นอยู่แถวแถวนั้น ศุภชัยใจเด็ดนี่ถูกที่ถูกเวลา เป็นสัญชาตญาณศูนย์หน้านะ มีกลิ่นได้กลิ่นคาวเลือดโฉบเข้าไปจัดการอ่ะก็เป็นประตูขึ้นนำนาทีที่ ยี่สิบหก หลังจากนั้นคีร์กิสถานก็พยายามตั้งลำเน้นการครองบอลให้บอลมันเคลื่อนที่ เพื่อจะมาให้เกมมันนิ่ง และเพื่อจะบุกใส่ไทยตรงเนี้ยมันก็ก็ทำได้ประมาณหนึ่งก็คือได้ครองบอลนานอ่ะตั้งแต่นาทีที่ สามสิบ มาก็ได้ครองบอลนานๆแต่มันก็เข้าแดนสามไทยไม่ได้ไงอันนี้ต้องชมการยืน shape ของเรา สี่ สี่ สอง เวลารับอ่ะมันก็ทำให้คีร์กิสถานก็ลำบากเพราะว่าพอบอลเขาแดบอลเขาถนัดด้านข้างไงแล้วพอมันไปไม่ได้เขาก็มีอยู่แค่สามคนเนี่ยอ่ะก็จะมีมีข้างหน้าเขาอ่ะอ่ะมีโคโจ้คนหนึ่งอ่ะแล้วก็ทางด้านเมิร์กคีมี่เมิร์กก็แค่นั้นเองแล้วก็เติมยากแล้ว shape เรายืนดีก็เจาะยากมันบอลเขาจะขึ้นด้านข้างพอมันขึ้นไม่ได้เขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกันมันมันเขาไม่มีบอลข้างในทะลุทะลวงไม่มีซึ่งตรงนี้เรามีของเราดีกว่าผมมองจากภาพที่มันเห็นในสนามนะมันก็เลยทำให้ครึ่งแรกเนี่ยเขามาครองบอลในช่วงนาทีสามสิบถึงสี่สิบก็ประมาณนั้นแต่ครองบอลก็คือก็สร้างสร้างจังหวะการเล่นเป็นของตัวเองได้แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ไม่กล้าจะเติมมากเพราะกลัวโดนสวนไงบางทีเราเห็นข้างหน้าเขามีอยู่สองคนหรือเต็มที่สามหลังเราก็สี่แล้วก็มากกว่าอยู่ดีใช่ไหมกลางก็ลงไปช่วยมันก็เลยแบบบอลเขาก็สร้างโอกาสยิงได้ได้น้อยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นบอลไม่ค่อยน่ากลัวไปจบครึ่งแรกครึ่งหลังเราเปลี่ยนตัวเลยเพราะว่าท้ายครึ่งแรกเนี่ยพีระดลฉ่ำรัศมีเนี่ยเจ็บ ก็ก็คงเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเลยเพราะว่าอิชิก็ไม่เป็นไรมีสารัชอยู่เย็นเป็นตัวแทนก็มาเล่นกับวีระเทพ แค่คนเดียวแต่ว่า ครึ่งหลังเนี่ยมันเล่นไปได้ สองสาม นาทีเนี่ยเอ๊ะ คีร์กิสถานมาแปลกๆกองหลังดูจะหลวมๆแล้วก็เล่นกันสเปะสปะเราก็เลยได้โอกาสกดไปสองเที่ยวเองเที่ยวที่สาม ลูกครอสของมิเกลสันเข้ามาเนี่ยก็ สุภโชคหม่งไม่โดนไปตกใส่กัปตันนะ กัปตันเบอร์สามของเขาอะชื่อเอ่อเบอร์สามของเขานี้ก็คือ โกซูบาเยฟนะฮะปกติเขาเล่นแบ็คนะโกซูบาเยฟเนี่ย แต่ก็ วันนี้เล่นกับไทยก็มาเล่นเซนเตอร์ โกซูบาเยฟบอลตกใส่ตัวอ้าวสุภชัยอยู่แถวนั้นพอดีอยู่ถูกที่ถูกเวลา นะ ถูกที่ถูกเวลา ยิง สองศูนย์ เลยโอ้โหหล่อเลยฮะสุภชัย นะครั้งที่แล้วนู่นนะบอลบอลโลกแล้วพอเลือกโดนวิจารณ์เยอะ นะแต่ผมไม่ได้วิจารณ์เขานะ <laughs> ผมก็ เพราะมันก็ เออคราวนั้นมันก็ดูแบบ มันก็เหนื่อยๆกันนะนะก็เข้าใจ เออ พอนำสองศูนย์เนี่ยโอ้โหตอนนี้สบายแล้วทีมไทยเล่น เล่นง่ายเลย ความกดดันลดลงแล้วก็ทุกคนเล่นอย่างมีวินัยต้องชมช่วยช่วยกันเล่นด้วยอย่างที่แฟนบอลในเม้นต์เมื่อคลิปก่อนเกมบอก ถ้าขอให้วิ่งเหอะอ่า <laughs> จริงๆวิ่งอะมันวิ่งได้แต่มันก็ต้องวิ่งให้ถูกจังหวะใช่ไหมไม่ใช่วิ่งไปเรื่อยใช่ไหมแต่เขาเราอะวิ่งถูกวิ่งเป็นกลุ่มวิ่งถูกจังหวะลุมแย่งปุ๊บปุ๊บคีกิสออกบอลยากเสียบอลอ่ามันบอลก็กลับมาเป็นของเรา เจาะเราไม่ได้ใช่ไหมแล้วอิชิก็ทยอยเปลี่ยน ค่อยๆทยอยเปลี่ยนตามตำแหน่ง จะสังเกตว่าที่ไม่เปลี่ยนเนี่ยคือ back four ประตูประตูไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว back four แล้วก็วีระเทพ ก็เป็น สี่ ห้า หก คนเปลี่ยนห้าอ่ะสารัชก่อนคนแรกนะครับ แล้วอย่างนั้นตามตำแหน่ง อ่ะก็มีอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายก็ไปแทนศุภชัยใจเด็ดก็เลยอดแฮตทริกใช่ไหมก็เกือบทำแฮตทริกได้เหมือนกันมันมีอยู่ลูกหนึ่งก็แปรวืดไป ประตูออกมาตัดพลาด เอ่อทางด้านข้างปฐมพลมิกกี้ก็ลงมาแทน ทางด้านบดินทร์ แล้วก็เจริญศักดิ์ ก็แทนสุพนัท สุพนัทก็น่าเสียดายนะเพราะว่ามันก็มี มันก็มีจังหวะหลุดเดี่ยวที่ยิงติดเซฟ คือก็อันเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าผมก็พูดถึงคลิปก่อนๆว่าถ้าถ้าในสโมสรเนี่ยมันมี game time ให้เล่นเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความต่อเนื่องในเรื่องสภาพ สุพนัทก็เหมือนจะนิดหนึ่งมันจะขาดตรงนี้ไปความ sharp อะ ความ sharp ความคมอะไรในการเล่นความเฉียบมันจะมีให้เห็นอยู่ งั้นก็อ่ะโอเคก็ได้เล่นประมาณนี้แหละแต่ละเจริญศักดิ์แทนแล้วก็วรชิตก็มาแทนสุภโชคสาชาติก็เท่ากับแนวรุกเนี่ยเปลี่ยนหมดเลย แต่ว่ามีแกนอยู่มีโครงสร้างคือกองหลังกับวีระเทพ เราก็พอจะเห็นทิศทางแล้ว ตอนเนี้ยน่าจะพอมองเห็นทิศทางแต่ก็ ไม่แน่ เพราะว่าอิชิเนี่ย ก็อาจจะมองเกมต่อเกม คู่แข่งแข็งอะไร อ่ะอย่างคีกิสเนี่ยเขาจุดเด่นก็คือที่ผมวิเคราะห์ไปต้องก่อนแข่งว่าครอสด้านข้าง แล้วก็ลูกตั้งเตะแต่ลูกตั้งเตะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ตั้งเตะมากนักเท่าไหร่เราก็พยายามไม่ไปฟาวง่ายๆนะแต่ก็มีแหละแต่ก็ไม่ไม่อันตรายลูกครอสด้านข้างเขาไม่มีเลยจบเลยพอทำพอจุดแข็งเขาโดนลบเขาก็บอลก็ไม่มีพูดง่ายๆว่าก็ไม่ค่อยมีอะไร แล้วกองหลังกับกองกลางเนี่ยเขาเล่นแบบโซนนิ่ง มันมันก็เลย ทำให้เราเจาะง่ายแล้วนักเตะเราข้างหน้าเราคล่องอ่ะอันนี้มันก็เป็นจุดที่ทำให้ทีมไทยเนี่ยเก็บสามคะแนนได้อย่าง งดงามนะในการเล่นด้วยทุกอย่างและก็ประตูที่ทำได้จากการ เขาทำแต่ว่าแม้ว่าจะเป็นจังหวะที่ กองหลังเขาพลาดลูกมันโดนมาหรือประตูปัดแต่มันเป็นการเขาทำเป็นโอเพนเพลย์ของเราที่ทำได้ค่อนข้างดีนะก็สามคะแนนที่มีค่ามากๆเป็นต้นทุนโอ้โหต้นทุนเยอะเลยนะอีกสองนัดก็ ก็ต้องสู้กันต่อยังวางใจไม่ได้นะยังวางใจเลยไม่ได้ก็ต้องว่านัดต่อนัดคือนัดหน้าเจอโอมานเนี่ยถ้ามีคะแนนก็โอกาสเข้ารอบก็มัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับทีมอันดับสามที่ดีที่สุดเนี่ยเอาแบบเพราะว่าหลังสุดท้ายเราเจอซาอุดีอาระเบียไง ซาอุเขาก็ ถึงสมมุติว่าเขาจะชนะมาสองแมตช์ได้หกคะแนนแล้วมาเจอไทยผมว่าเขาก็คงจะเล่นเต็มที่เพราะมันก็ต้องมองไปเส้นทางในรอบต่อไปด้วยใช่ไหมว่าจะเจอใครอะไรยังไงอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ที่แน่นะก็ต้องชื่นชมนักเตะของเรา ก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้เลือก Man of the Match ยกเว้นศุภชัยแล้วกันเขายิงสองลูกทุกคนก็ตามหน้าสื่อตัวนี้ศุภชัยนี่โอ้โหมีรูปหลาเลยนะฮะ ไม่รู้จะมีดราม่ากันอีกหรือเปล่า <laughs> ดราม่าศุภชัยใจเด็ดนะผมเรียกศุภชัยทีเด็ดขอเป็นไม่เอาศุภชัยได้ไหมขอเป็นอีกคนอื่น นะผมว่าเนี้ยเล่นได้โดดเด่นมากที่ผมชอบที่สุดเนี่ยส่วนตัวนะผมชอบนิโคลัสมิโคลสันแบ็คขวา แบ็คยุโรปอะนี่เป็นนักบอลสไตล์พวกยุโรปเล่นแข็งแกร่งนะครับ มีความมุ่งมั่นทุ่มเทแข็งแกร่งแล้วก็สเต็ปบอลนี่แบ็คตอมตัวเติมอะใช่ไหมเล่นได้ค่อนข้างดีอันนี้ผมสำหรับผมนะ คนอื่นๆก็เล่นได้มาตรฐาน นะก็ ผมว่าอยากจะทำคะแนนความสามารถให้เล่นๆแต่เอาเป็นว่าพูดตรงนี้ก็เลยละกันนะ สำหรับผมไม่นับศุภชัยก็ขอเลือกนิโคลัสมิโคลสัน ดาวเด่นของผมคนอื่นอ่ะมิโคลัสผมให้แปดแล้วกันเต็มสิบ ศุภชัยเก้าอ่าแต่คนอื่นเนี่ยก็จะเจ็ดจะอะไรเงี้ยมีมีหกไหม <laughs> ก็มัน ไม่มีหรอกเออมันก็เจ็ดแหละทุกคนนะก็ถือว่าเล่นดีกันมากๆแต่อยากรู้ว่าทุกท่านมองเกมนี้แบบไหนและใครคือ Man of the Match ถ้าไม่นับศุภชัยใจเด็ด